ขึ้นมาถึงรังแล้วครับ หอบโกกเลย นี่ครับ หัวน้ำสวยๆครับผม โอ้แต่มดแดงกวน โอเคเดี๋ยวขอจุดครบกันครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนเบิก เบิกแล้วนะครับ หัวลามคอนครับ นี่ครับ หัวสวยครับ คอนยาวแค่ไหนหัวน้ำแค่นั้นครับ นี่ครับ สุดคอนเลยครับ หัวน้ำ นี่ นี่ครับ โอเคครับ ขอตัดก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง โอ้หัวสุดยอดอะ หัวลามคอนครับแบบนี้